สวัสดีค่ะ เสี่ย บ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะ กำลังคิดฮอดเสี่ยอยู่นั่นล่ะ ตอนแลงพ้อกันเด้อ จ้า สิจัดชุดใหญ่ไฟกะพริบให้เสี่ยเลยจ้ะ เสี่ย เสี่ย ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ พอดีว่ามีสายเข้านะจ้า
แหวน
อ้าย มาเฮ็ดหยังล่ะ
อ้ายซื้อข้าวมาฝากแหวน
ขอบคุณหลายๆ จ้า
เอ้า แล้วแหวนสิแต่งหน้าไปไสเนี่ย
บ่ได้ไปไสดอกอ้าย แหวนก็แต่งให้มันงามๆ ไปซั่นล่ะ
ตามจริงอ้ายว่าแหวนบ่ต้องแต่งเนี่ย แหวนก็งามอยู่แล้วเด้
ปากหวานหลายเนาะอ้าย
เคยซิมปากอ้ายบ่ คือฮู้ว่าหวาน
ก็ฮู้ๆ กันอยู่แหละอ้าย อ้าย
หยัง
แหวนอยากเฮ็ดนมใหม่แล้วก็อยากสิสีดผิวให้มันขาวกว่านี้แหมอ้าย แหวนสิได้งามๆ อ้ายหาเงินให้แหวนได้บ่
ตามจริงอ้ายว่ามันก็ใหญ่อยู่แล้วเด้ แล้วผิวก็ขาวอยู่เด้ อ้ายว่าบ่ต้องเฮ็ดดอก
อ้าย มันใหญ่หม่องใดนี่ อ้ายเบิ่งดู เนี่ย ผิวมันก็บ่ค่อยขาวเท่าใดเลย นะอ้ายนะ หาให้แหวนได้บ่ ภายในอาทิตย์นี้ อ้ายต้องหาเงินให้แหวนให้ได้ คันอ้ายหาเงินมาให้แหวนบ่ได้ อ้ายบ่ต้องมาเว้านำแหวน แล้วเฮาบ่ต้องพ้อกันอีก เข้าใจบ่ ไปละ บ่อยากเว้านำแล้ว
เอ้า มาแล้วติ แม่เฮ็ดกับข้าวไว้อยู่เทิงเฮือน ไปกินไป
เออ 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 แม่ กำลังหิวอยู่พอดี ว่าแต่แม่นี่เฮ็ดอิหยังไว้เนี่ย
มีหลายอย่างอยู่ ไปกินไป
เออ อารมณ์ยังเสียอยู่นี่ โอ้ย แม่ แม่ กับข้าวอีหยังของเจ้าเนี่ย คือมีส่ำนี้ ของแพงๆ คือบ่ซื้อมากินแหน่
ช่วงนี้แม่บ่มีเงิน มีหน่อยก็กินตามหน่อยละลูก
โอ้ย คันหน่อยส่ำนี้ข่อยบ่กิน แม่ ซักเสื้อกับกางเกงข่อยแหน่เด้อข่อยขี้คร้านซักมื้อนี้ อารมณ์บ่ค่อยดีปานใด
เสี่ยครับ เสี่ย เด็กเสี่ยมาครับ
อ้าว มาฮอดแล้วบ่ กำลังคิดฮอดอยู่พอดีเลย
สวัสดีค่ะเสี่ย
ถ้าสิสวัสดีขนาดนี้ คือบ่เอาให้มันแล้วโลดวะ ว่าแต่มาหาเสี่ยมื้อนี้ มีธุระอิหยังล่ะ
ก็ มีเรื่องอยู่นั่นล่ะจั่งมาหาน่ะ
ยัง ยังอีก
ยังบ่ทันเห็นอยู่ครับ
มึงอะ ยังบ่ไปอีก
ครับ
ที่แม่นบ่ฮู้งานเนาะมึงนี่เนาะ
คือ เสี่ยขา แหวน อยากเฮ็ดสวยแหม แล้วก็ อยากเฮ็ดนมให้มันใหญ่แล้วก็สีดผิวให้มันขาวๆกว่านี้แหม แต่ว่า แหวนน่ะบ่มีเงินเลยแหมเสี่ย แหวนก็เลย อยากสิมาขอเสี่ยได้บ่
นึกว่าเรื่องอิหยัง แล้วมันจักบาทล่ะ
ก็ บ่หลายส่ำใดดอกจ้า ก็แค่200,000เอง
นึกว่าเงินอิหยังหลวงหลาย จิบจิบแค่200,000เอง ว่าแต่เสี่ยให้เงินไปแล้ว เสี่ยสิได้หยังตอบแทนล่ะ
แล้ว เสี่ยอยากได้อิหยังล่ะ เสี่ยสิเอาอิหยัง
เสี่ยว่า แหวนขึ้นไปเอาเงินกับเสี่ยเทิงห้องดีกว่า เสี่ยว่า แหวนย้ายของมาอยู่กับเสี่ยเลยดีกว่า เดี๋ยวเสี่ยสิเลี้ยงดูแหวนเอง
ก็ได้จ้ะ
แหวน
อ้าย
เอ้า เล่นอีหยังนั่น
บ่ได้เล่นหยังดอกอ้าย ว่าแต่ อ้ายได้เงินมาจักบาทล่ะหึ
ก็ได้อยู่แต่มันแฮ่งบ่หลายปานใดเพราะว่าช่วงนี้โควิดกำลังสิมาอีกแล้ว แล้วอีกอย่างอ้ายก็บ่ค่อยได้เฮ็ดงานพร้อม
มีส่ำนี้หนึ่ง อ้ายมันสิเฮ็ดหยังได้ จนแล้วก็บ่เจียมตัวเจ้าของเลยนี่ ต่อไปนี่อ้ายบ่ต้องมายุ่งกับแหวนอีก
แหวน
อีหยังอีก
ฟังอ้ายก่อน เดี๋ยวอ้ายสิฟ้าวหาเงินมาให้แหวนเด้อ
ให้แหวนท่าอ้ายอีกโดนบ่ ถามแน่ เลิกยุ่งกับแหวนได้แล้วต่างคนต่างอยู่ไป
แหวน
เฮ้ย มึงก็แค่เด็กน้อยบ้านนอกจนๆคนหนึ่งเว้ย ไผสิมาสนใจมึง จนแล้วบ่เจียม ทุยเฮ้ย มึงอยากลองดีวะ กูสิบอกอีหยังมึงให้นะเว้ย แหวนน่ะมันเด็กกู อย่าเสือกนะมึง ถ้ากูเห็นมึงอยู่กับแหวนมื้อใด กูบ่ไว้หน้ามึงแท้ ไสหัวไป
หน้ามึงเป็นหยังนี่ ผู้ใดเฮ็ดมึง เจ็บบ่ลูก
บ่เจ็บปานใดครับแม่ แต่ผมเจ็บใจมากกว่าครับ ผมถูกแม่หญิงหลอกครับ แม่ครับ แม่ยกโทษให้ผมได้บ่ครับ ที่ผมเฮ็ดบ่ดีกับแม่ไปครับ ผมขอโทษครับแม่
บ่เป็นหยังลูกหลา แม่ให้อภัยแม่บ่เคยเกลียดเจ้า จังใดกลับมาเป็นลูกชายคนดีของแม่ หิวข้าวบ่ลูก ปะแม่พาไปเฮ็ดแนวกินให้กินปะ
ไป
โอ๊ย แม่นหยังล่ะฮะ
มึงสิไปไสก็ไป เวียกงานการบ่สร้างมือแต่งแต่โตขอแต่เงิน มึงออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้นะกูเบื่อมึงแล้ว
เออก็แม่นตัว เสียได้แหวนแล้วคิดสิทิมก็ทิม ภาษาเสียเนี่ยก็มีน้อยเดียว นกเขาก็บ่ขันซ้ำ ซ้ำเนี่ยนะคอยบ่อึดดอก
เดี๋ยว
หยัง
มึงสิไปไส
เอาเกิบ เฮ้ยซ้ำเสียน่ะคอยบ่อึดดอกหาใหม่ก็ได้
เฮ้ยเสีย ใจเย็นอย่างนี้เดี๋ยวเมื่อวานคืน เออกูยิงนี่ตรงไหน เฮ้ย